สวัสดีชาวโลก วันนี้เราจะมาตามหา สาเหตุที่ทำ นี่หายหมดเลยดูสิ นี่ยอดหาย ยอดหาย ยอดหาย ก่อนที่ดอกนี่จะหาย นะครับ เราต้องหาต้นตอก่อน มันต้องมีจัมโบ้สักตัว ดูสิเพื่อนหายหมดเลย หายหมด ขนาดมีรปภ.เฝ้านะเนี่ยรปภ.เฝ้าอยู่รปภ.ก็โอ้โหไอก็แคกก็แคก เป็นไรรปภ.โอเค เพื่อคงความสวยงามไว้ เราต้องตามหาต้องดูใต้ใบ เจอละหนึ่ง นี่ โอ้โห โอ้สองตัว โอ้ สวัสดีชาวโลก สองตัว นี่ กำลังอ้วนเลย มีไหมเดี๋ยวจะได้จับออกทีเดียว ทั้งหมด สองตัวครับ อำนาจการทำลายล้างใบของเขา พลัง18สูบตัวแรก เดี๋ยวผมจะต้องเอาไปปล่อยที่อื่นนะ ออกมาก่อนเฮ้ย จะพาไปขึ้นบ้านใหม่ ฝากก็ตรงนี้ก่อน ฝากตรงนี้ก่อน หนึ่งตัว ตัวที่สอง เอ้ยเดี๋ยวจะพาไปบ้านใหม่เฮ้ย เดี๋ยวจะพาไปบ้านใหม่เฮ้ย สองตัวนะครับนี่ สองตัว อวบๆอ้วนๆเราก็จะพาไปบ้านใหม่ บ้านใหม่เขาอร่อยกว่าเดิมแน่นอน นี่บ้านใหม่เขา ต้นผงชูรสเลยเอาเลยตามสบาย ไป ไปได้เฮ้ย นี่หนึ่งตัว ตัวที่สองเลยตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกทีว่าเขาจะไปไหมเขาจะไปกินไหม โอเคนะครับวันนี้ อำนาจการทำลายล้างสูงมากนะครับสองตัวนี้ เยี่ยม